ดังนั้นเราจะต่อสายไปที่คุณสาธิตวงศ์หนองเตยสสตรังพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ แน่นอนค่ะ
สักครู่เดียว
ประชาธิปัตย์เอาไงคะ อืม เกมสภาวันพรุ่งนี้จะทำไงคะ
เอากันตรงๆนะ ฝ่ายค้านเขาคว่ำแน่ๆเขาประกาศละเขาเงื้อหมัด
ค่ะ เอาฝ่ายค้าน
เงื้อหมัดตั้งแต่ปากซอยแล้วล่ะ
เขาบอกเลยเขาไม่เห็นด้วย
ฝ่ายรัฐบาลบางปีก เริ่มมีสัญญาณจะเอาด้วยกับฝ่ายค้านคือจะคว่ำพรกจะไม่ชะลอกันนะครับใช้สี่มาตรา
เออ นั่นสิ แล้วฝ่ายประชาธิปัตย์ต้องอยู่ในสภาด้วย วางท่าทีเรื่องนี้อย่างไร
เขาว่ากันว่าประชาธิปัตย์นั่นแหละ
<laughs> นี่ไง
จะเป็นตัวแปร
เราอย่าไปพูดเราให้เขาพูด <laughs> เราให้เขาพูด
สักครู่หนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวสักครู่
สักครู่หนึ่ง สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
คุณสาธิตวงศ์หนองเตยนะคะ สสตรังจากพรรคประชาธิปัตย์ เป็นอีกหนึ่งที่เก๋าเกมทางการเมืองนะคะ คงจะมาอธิบายในเรื่องที่เกิดขึ้นที่เขาบอกว่าเป็นหนึ่งที่เขาไปเห็นด้วยกับฝ่ายค้านเนี่ย จะ
ย้ำนะครับ
อธิบายอย่างไร
ย้ำนะครับถ้าสภาล่มองค์ประชุมไม่ครบพิจารณาพรกไม่ได้
อืม
ในทางกฎหมายเป็นอย่างไรในทางการเมืองใครรับผิดชอบ
ค่ะ อ่ะ ไปถามคุณสาธิตนะ
โอเค
คุณสาธิตวงศ์หนองเตย
ไปกัน
สสตรังจากพรรคประชาธิปัตย์ สวัสดีค่ะคุณสาธิตคะ
สวัสดีครับคุณสาธิตครับ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ
ครับฟันธงตรงประเด็นไม่อ้อมค้อมว่ากันว่าวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ประชุมสภานัดพิเศษพิจารณาพรก อุ้มหาย ไพ่ออกได้แค่สองหน้าเท่านั้นเองหน้าที่หนึ่งสภาล่มองค์ประชุมไม่ครบพิจารณาไม่ได้ หรือหรือ หน้าที่สองที่ไพ่มันจะออกก็คือฝ่ายค้าน แท็กทีมกับฝ่ายรัฐบาลบางปีก
บางส่วน
คว่ำพรก คุณสาธิตคิดว่าไพ่จะออกหน้าไหนในมุมมองของคุณสาธิตครับ
ค่ะ
มันมีสามหน้าครับ
อ่ะหน้าที่สาม
อ้าวไม่ใช่สองอีกอ่ามีสามซะสามหน้าที่สามคืออะไรคะ
หน้าที่สาม
หน้าที่สามก็คือว่าก็เปิดอภิปรายกันไป
ห้า
ค่ะ
แล้วก่อนที่จะมีการลงมติ ก็อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ลงลายมือชื่อกันครบตามจำนวนที่รัฐธรรมนูญกำหนดคือหนึ่งในห้า
ครับ
เพื่อที่จะยื่นหนังสือให้ประธานรัฐสภาส่งศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยว่าพรกนั้นออกโดยชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่
ครับ
ซึ่งก็จะมีผลให้การลงมตินั้นเนี่ย ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้
อ๋อครับ
อ๋อลงมติไม่ได้
เพราะประธาน ใช่ฮะเพราะประธานสภาก็จะต้องไปพิจารณา หนังสือฉบับนั้นแล้วถ้าเห็นด้วยก็ต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญ ภายในสามวัน
สามวัน
แล้วศาลรัฐธรรมนูญก็จะต้อง พิจารณาให้แล้วเสร็จภายในหกสิบวันครับ
ภายในหกสิบวัน
ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้นะซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ก็หมายความว่า
ครับ
ตัว พระราชกำหนดฉบับนี้ก็ยังคงมีผลบังคับใช้ต่อไปแต่ว่า ศาลรัฐธรรมนูญก็จะต้องรับเรื่องไปพิจารณาต่อว่าชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่ครับ
โอเค
อืม
ความเห็นส่วนตัวของคุณสาธิต ความเห็นส่วนตัวของของคุณสาธิต
ทีนี้มา มามาถึงสองหน้าก่อนสองหน้าว่า
อ่ะสองหน้า
อ่ะอ่ะ
หนึ่งล่มไม่ล่มก่อน
แรก
อ่ะ
นะ
ค่ะ
สภาล่มไม่ล่ม
ล่มไม่ล่มเนี่ยมีความสุ่มเสี่ยงผมให้ห้าสิบห้าสิบนะครับ
ห้าสิบห้าสิบ
อ่า
ฮะเหตุผลก็เพราะว่าหนึ่งในฝ่ายค้านมาเต็มแน่
ครับ
ค่ะ
เพราะก็ต้องถือว่าเป็นการไม่ไว้วางใจกันอีกรอบหนึ่งละว่างั้นเถอะง่าย
ครับ
ใช่ค่ะอืม
ๆส่วนฝ่ายรัฐบาลเนี่ย ก็ เสียงแตกนะครับ
เสียงแตก
เพราะในวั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 นพฤหัสที่แล้วเนี่ย
ครับ
ตอนที่มีการส่งพรกฉบับนี้เข้าสภา ก็มีความเห็นแตกกันออกไปเป็นสองทางนะครับ
ครับ
ทางหนึ่งก็คือเห็นด้วยเลยว่า ไหนๆเป็นกฎหมายรัฐบาลก็ต้องอนุมัติให้ผ่านไปนะครับ
โอ้ครับ
แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็มีการแย้งว่าเอ๊ะ ก็นี่เป็นกฎหมายของครม.นี่ ตอนก่อนจะผ่านกฎหมายครม.ก็ผ่านความเห็นหน่วยงานทุกหน่วยงานหมดแล้ว
ครับ
ว่าเห็นชอบด้วยกันจึงส่งมารัฐสภา รัฐสภาก็ประชุมตั้งกรรมาธิการในกรรมาธิการก็ ซักถามกันทุกฝ่ายแล้วก็บอกว่าปฏิบัติได้
ครับ
ค่ะ
สภาพอผ่านไปปั๊บตำรวจมาบอกว่าปฏิบัติไม่ได้
ค่ะ
ครับ
และจะย้อนกลับมายกเว้นเฉพาะตัวมาตราสองสามมาตรานี้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
บางฝ่ายก็ไม่เห็นด้วย
ค่ะ
อืม
ทีนี้พอไม่เห็นด้วยจะทำยังไงต่อ
อืม
บางคนก็บอกว่าถ้ามาก็จำเป็นนะต้องโหวตไม่เห็นด้วย
ค่ะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็มีอยู่นะครับอีกส่วนหนึ่งก็บอกว่า งั้นก็ไม่มาซะเลย
ไม่มาดีกว่า
อืม
อ่า แต่ว่าก็คิดกันแล้วครับ ว่าถ้าเกิดสภาล่ม
ครับ
วันที่ยี่สิบแปดก็หมดสมัยประชุมไปเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็หนีไม่พ้นครับที่รัฐบาล ก็จะต้องมีหน้าที่ที่จะต้องขอเปิด ประชุม สมัยวิสามัญขึ้นเ
อ๋อขว้างงู
ค่ะ
พราะว่า
ไม่พ้นคอขว้างงูไม่
ตราบใด
อ่ายังไม่จบยังไม่
พ้นคออืม
ใช่ฮะเพราะตราบใดที่คุณยังไม่ยุบสภาเนี่ย
จบอืม
สภาก็ยืนอยู่ได้จนถึงวันที่ยี่สิบสามมีนา
ครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก่อนยี่สิบสามมีนาแล้วรัฐธรรมนูญก็เขียนเอาไว้ว่า อ่า ก็ต้องต้องคณะรัฐมนตรีก็ต้องเสนอกฤษฎีกาเปิดสมัย
ครับ
วิสามัญขึ้นมาพิจารณาโดยเร็ว
ครับ ครับ
ครับ
ครับทีนี้ทีนี้ทีนี้ถ้าจะเล่นเกมเมื่อสภาล่มพิจารณาไม่ได้และหมดสมัยประชุม
มันไม่
โยนไปที่สภาชุดหน้าเลยทำได้ไหมครับ
เอ่อทำไม่ได้ครับเพราะว่าจะยังไงก็ตามรัฐบาลก็ต้องหนีไม่พ้นอยู่ดีที่ต้องขอเปิดสมัยวิสามัญ
อืม
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดเปิดสมัยวิสามัญแล้วล่มเนี่ยนะครับ
อืม
ผมคุยกับท่านชินวรเนี่ยท่านก็บอกว่าสมมติฝ่ายรัฐบาลเล่นเกม
ค่ะ
ห้า
ไม่มาประชุมล่มเนี่ย
ค่ะ
ครับ
จะเป็นไปได้ไหมที่ใครคนใดคนหนึ่งก็จะยื่น ให้ตรวจสอบจริยธรรม
อืม
เพราะมีหน้าที่ที่ต้องมาประชุมแต่ว่า
อ่า ไม่มา
จงใจที่จะไม่มาประชุม
ค่ะ
ห้า
อันนี้ก็จะยุ่งไปอีกเรื่องนะครับ
อืม
ใครจะใครจะเป็นต้นเรื่องต้นเสียงในการยื่นสอบจริยธรรมพวกเดียวกันเองที่ไม่มา
ยื่น
เอ่อเป็นไปได้ไหมว่าฝ่ายค้านก็อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งเกิดยื่นเรื่องขึ้นมาได้นะครับ
อืม
ครับอืม
ซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นก็เท่ากับมีสภาพไปบังคับให้สสฝ่ายรัฐบาลจะยังไงก็ต้องมาประชุมอยู่ดี
ต้องมาประชุมอืมแต่เอาเถอะ
ซึ่งอาจจะอ่ะหนึ่งครั้งสมมติอ่ะล่มพรุ่งนี้เปิดวิสามัญขึ้นมา
ห้า
แล้วถ้ามันเกิดล่ม
ห้า
แล้วถ้ามีคนหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมา
ห้า ห้า
จะทำยังไงกัน ซึ่งในส่วนนี้วิปรัฐบาลกับสสรัฐบาลเองก็คงจะต้องต้องเอ่อต้องตามพิจารณาแล้ว
อืม โอเค
ก็จะต้องเอายังไงกันดี
โอเค
ยกเว้นว่าคุณลาออกกันหมดอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึง
ค่ะ
ครับครับครับเอาเป็นว่าถ้าเลือกวิถีทำให้สภามันล่มพิจารณาไม่ได้ขว้างงูก็ไม่พ้นคอทั้งรัฐบาลและทั้งสสทั้งสภาด้วยถูกไหมฮะ
ถูกครับ
โอเค
เพราะฉะนั้นทางออกที่ดีในความเห็นผมเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
คือฝ่ายค้านเขาชัดแล้ว
ครับ
ค่ะ
ว่าเขาไม่เห็นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นวิปรัฐบาลเนี่ย ก็น่าจะต้องมีการประชุมกันวันนี้ แล้วก็พรรคการเมืองอย่าง
ห้า
ประชาธิปัตย์เนี่ยเราก็จะประชุมกันบ่ายวันนี้
ห้า
เพื่อที่จะกำหนดจุดยืนของพรรคต่อพรกฉบับนี้
ค่ะ
อืมอืม
ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยเราก็คุยกันแต่ว่ายังไม่เป็นมติพรรคนะครับ
ค่ะเบื้องต้น
ครับ
หลายคนก็มีความเห็นว่า ในเมื่อมันเป็นกฎหมายของครม.เสนอมายังรัฐสภาผ่านหน่วยงานทุกฝ่ายเห็นชอบด้วยแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ทำไมจึงมายกเว้น
ครับ
เฉพาะบางมาตราทั้งๆที่ตอบมาก่อนหน้านี้แล้วว่าคุณมีความพร้อม
อืมอืม
และที่สำคัญก็คือกฎหมายฉบับนี้มันเกี่ยวข้องกับสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ครับ
ซึ่งเมื่อเกี่ยวข้องกับสิทธิเสรีภาพของประชาชน
ครับ
ตามรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย ฝ่ายของพรรคประชาธิปัตย์เราเนี่ยเราสนับสนุนเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชนแนวโน้มสสส่วนหนึ่งก็คือ
โอเค
ไม่เห็นด้วยกับตัวพรกซึ่งเรา
โอเค
อ่า
ต้องไปฟังมติของพรรคแล้วก็ไปวิปอีกทีหนึ่งครับ
เอาเป็นว่าความน่าจะเป็นนะความน่าจะเป็นนะประชาธิปัตย์ก็คงไปในทางเดียวกันกับฝ่ายค้านก็คือคว่ำพรกถูกไหมฮะ
อันนี้ยังไม่มีมตินะฮะ
ไม่ไม่ใช่มติ
แต่มีความ
แต่ว่าอันนี้เป็นความ
แต่แนวโน้ม
น่าจะเป็นมีความน่าจะเป็นโครงความคิดใหญ่ๆไม่เห็นด้วยที่จะมีการชะลอบังคับใช้ถูกไหมฮะ
อืม
ครับ
โอเคอันนี้ก็ชัดเจนเลย อันนี้ก็ชัดเจนแต่ถ้า
อันนี้เป็นความเห็นบางบางคนแต่ว่าในพรรคต้องคุยกันก่อนนะวันนี้
อ่าวันนี้จะรู้อีกทีที่ชัดเจนแต่แนวโน้มเป็นแบบนี้ละกัน
ครับ
แต่แต่แต่ครั้งนี้นะเป็นอีกครั้งที่ประชาธิปัตย์จะเล่นบทพระเอกนะ ถ้าทิ้งโอกาสทองใน่การเล่นบทพระเอกเวลาไปหาเสียงภาคใต้เวลาไปหาเสียงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่
เอ อ ยังไม่ได้คิดถึงพระเอกนางเอกนะ
เออ
มันเดินไม่ได้นะ ดักคอไว้ก่อนนะ
แต่มันก็ แต่ว่าแต่ว่าถ้าตอบกันโดยหลักทั่วไปก็คือไปคุยกันในพรรคเสร็จเนี่ย
อืม
พอเข้าสภาที่เห็นรัฐบาลเขาก็เตรียมฝ่าย ที่เกี่ยวข้องอย่างตำรวจตำรวจมาชี้แจงนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ผมว่าซักกันเถิดเทิงแน่งานนี้ครับ
อืม
ครับครับ ว่ากันที่จริง กฎหมายเมื่อประกาศในราชกิจจาเขาให้เวลาปรับตัวเตรียมตัวสี่เดือนแต่ถ้านับกันจริงๆเนี่ย รัฐบาลเนี่ยกลไกรัฐมันต้องเตรียมตัวตั้งแต่วันที่ครม.ตัดสินใจในเชิงนโยบายว่าจะเอาร่างกฎหมายฉบับนี้ถูกไหมฮะถ้านับย้อนถึงวันนั้น
ถูกครับ
ถ้านับย้อนถึงวันนั้นนี่มันก็เกือบปีเลยนะ
หลักการต้องเป็นแบบนั้นฮะ
อืมแล้วยังไม่พร้อมอีก
โหนานมากแล้วครับ
แล้วยังไม่พร้อมอีก
คือตัวกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันพูดกันมาตั้งผมว่าตั้งสองสามปีแล้วนะฮะ
โอเคโอเค
แล้วถึงจุดหนึ่งที่จะเข้ามันผ่านครม.เนี่ย ผมก็เคยอยู่ในครม.มามันได้เวียนความเห็นไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครบถ้วนแล้ว
โอเค โอเคถามคุณสาธิตนิดหนึ่งสมมุติว่าสมมุติว่าบางปีกรัฐบาลผมไม่ได้บอกว่าปีกไหนนะ แท็กทีมกับฝ่ายค้าน ยึดหลักการเป็นใหญ่นะครับแล้วก็คว่ำพรก นายกลุงตู่ มีทางที่จะไปต่อได้กี่ทางหนึ่งลาออกสองยุบสภา อ่านเกมอ่านใจลุงตู่กันสักนิดสิครับ
คือถ้าอ่านใจลุงตู่ผ่านทาง ท่านรองวิษณุเนี่ย
ห้า
เขาก็พูดชัดนะครับว่า
ยุบ
ก็รัฐบาลตัดสินใจจะยุบสภาอยู่แล้ว
อืม
อืมอืมอืม
ก็คือชัดว่าเลือกยุบสภา
อืม
คำถามก็คือประเด็นก็คือกฎหมายบังคับไหมครับว่า พรกของรัฐบาลถูกคว่ำกลางสภาถ้าจะยุบสภาต้องยุบภายในกี่วัน
ไม่มีครับจริงๆเรื่องนี้ที่พูดกันว่ารัฐบาลต้องรับผิดชอบอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยไม่มีเขียนในรัฐธรรมนูญ
อืม ห้า
เป็นเพียงแต่แนวปฏิบัติ
อืม
ทั่วไปของประเทศที่ใช้ระบบรัฐสภาว่า
ห้า
ถ้ากฎหมายสำคัญของรัฐสภาเกิดถูกคว่ำ
ห้า
ก็แสดงให้เห็นว่า
ห้า
เสียงในรัฐบาลมีปัญหาเมื่อเสียงในรัฐบาลมีปัญหาเนี่ยก็บริหารราชการแผ่นดินต่อไปได้ยาก
โอเค โอเค
ก็ต้องตัดสินใจอย่างใด
อืม
โอเค
อย่างหนึ่งครับ
ค่ะ
โอเค
ที่บังเอิญว่ามันมาช่วงปลายรัฐบาลพอดีแล้ว
ห้า
อืม
ก็มีท่าทีจะยุบสภาชัดเจนมาตั้งแต่ต้น
ห้า
ค่ะ
นะครับ
ห้าคำถามก็คือ ถ้ารัฐบาล ทำหน้านิ่งๆทำหน้าตายๆตีเนียนๆอยู่ไปเรื่อยๆประกาศยุบสภาให้มีผลสิบห้ามีนาตามแผนเดิมตามธงเดิมของเขานะ ก็ทำได้ใช่ไหม
ในในในแง่ทั่วไปเนี่ยนะครับถ้าไม่มีกฎหมายบังคับมันทำได้อยู่แล้ว
โอเค
อ๋อกฎหมายไม่ได้บังคับ
แต่แรงกดดันที่ไปที่รัฐบาลเนี่ยตอนนี้มันจะต้องตั้งคำถามขึ้นมาว่าแล้วตกลงคนในรัฐบาลใครต้องรับผิดชอบ
อืม
ซึ่งผมว่ามันจะต้องสาวกลับย้อนกลับไปว่าใครเป็นต้นคิดออกพรก
อืม
และตัวพรกนี้ใครเสนอ ใครเป็นคนลงนาม ใครเป็นคนสนับสนุนอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ
ครับ
ความจริงเหล่านี้พอเปิดเผยออกมาเนี่ย
ครับ
มันก็จะทำให้สังคมได้เห็นแล้วก็ผมว่าแรงกดดันมันเกิดขึ้นต่อต่อผู้ที่ต้องรับผิดชอบคนนั้นนะครับ
โอเคโอเค
อืม
เช็คไปเช็คมานะคุณสาธิต กระทรวงยุติธรรมของคุณสมศักดิ์เทพสุทินเป็นต้นเรื่องยกร่างแล้วก็เสนอครม.
อืม
แต่บังเอิญบังเอิญประธานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจประธาน พี่ใหญ่ของตำรวจ ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาตกลงใครต้องรับผิดชอบ
อืม
ผมว่าความจริงนี้เนี่ยไฟฟังอภิปรายกันในสภานี้ผมว่ามีคนเปิดกันยาวเหยียดแน่
โอเค ได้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 
อ่าไปฟังตอนนั้นอืม
ว่าด้วย ว่าด้วยเบื้องหลังของเรื่องนี้นะครับผมก็จะไปนั่งฟังเหมือนกัน
โอเคได้ครับขอบพระคุณครับกราบขอบพระคุณครับ
อ่ะ ขอบพระคุณนะคะคุณสาธิตค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณสาธิตวงศ์หนองเตยนะคะสสตรังจากพรรคประชาธิปัตย์เห็นท่าทีชัดเจนของประชาธิปัตย์แล้วเดี๋ยวเขาจะประชุม
ชัดไหม